ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายเพชรใน map Pet Simulator และยังบริการจำหน่ายตัว damage อีกด้วยนะ และยังมีการขายสมุด enchant เริ่มต้น สิบเก้า บาท และยังมีบริการอื่นอีกมากมาย สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนผมนี่เปิดตัวไม่เหมือนกันสักคลิปเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยก็จะมาสอนนะครับทุกคนผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนให้ตะลุยด่านนะครับยังไงให้ไวๆแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายไวๆนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็แบบเออมีตัวทงตัวเทพอะไรแบบว่าแบบนี้ครับอย่างแบบอัปเดตมาใหม่เออเราจะมีตัวตามเขาทันอะไรได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่านี่ฮะก็ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go ทุกคนเชื่อไหมครับทุกวันนี้ผมก็แบบว่าเปิดนะครับผม เอ เอฟ เค อย่างบ้าคลั่งนะครับตอนนี้ก็เปิดคอมมาก็จะสองวันแล้วนะครับก็คืออยากจะปิดพักบ้างรู้สึกสงสารคอมนะฮะเออท่านผู้ชมเนี่ยเปิด เอ เอฟ เค กันกี่วันลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเออรู้สึกว่าเปิดไว้แล้วแบบว่ารู้สึกสุขภาพคอมไม่ค่อยดี <laughs> เออรู้สึกสุขภาพคอมไม่ค่อยจะดีนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับการที่เราเนี่ยนะครับจะเล่นยังไงให้มาถึงด่านนี้เนี่ยนะครับให้ไวๆนะบอกเลยว่าทันอัปเดตแน่นอนนะครับทุกคนถ้าเล่นเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปเริ่มเลยอย่างแรกเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปที่ด่านแรกก่อนแล้วกันนะฮะโอเคยิงตัวไปเลยตูมโอ้โหบินมาแล้วนะครับนี่นะครับทุกคนพอทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาถึงตอนแรกใช่ไหมทุกคนคือเขาเนี่ยนะครับจะให้ทุกคนเนี่ยเลือกตัวละครอ่ะอย่างผมนี่ก็ได้ตัวมานะสองตัวนี้ผมเลือกมาเป็นสองตัวนี้เนาะอ่ะพอทุกคนเนี่ยได้มานะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนฟาร์มไปเลยนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะตรงนี้ฟาร์มไปแล้วก็ปลดล็อกด่านนี้นะครับทุกคนอ่ะปลดล็อกไปเรื่อยๆเลยนะฮะนี่ครับเราก็ไล่ปลดล็อกปลดล็อกนะครับจนทุกคนเนี่ยถึงด่านที่สามเนาะแล้วทุกคนเนี่ยก็มาเคลมเพชรนะครับเออคือมาเคลมเพชรด้วยนะตรงนี้ห้ามลืมเลยนะบอกเลยว่าเพชรเนี่ยจำเป็นมากๆการที่จะทำให้เราเนี่ยโตไวนะครับบอกเลยมันจำเป็นนะครับเดี๋ยวจำเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันทุกคนอ่ะทุกคนนี่ก็ฟาร์มไปนะครับเราก็จะมีได้เพชรบ้างอะไรบ้างนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะแล้วเวลาฟาร์มนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับที่จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับในด่านใหม่ๆอย่างเช่นแบบว่าเราเนี่ยเล่นผ่านด่านหนึ่งแล้วนะครับถ้าเรามาด่านที่สองก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาสุ่มไข่ของด่านที่สองเนาะแบบนี้นะเพราะว่าในแต่ละด่านนะครับทุกคนมันก็ตัวละครเนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะอ่ะคือมันจะอัพไปเรื่อยๆนะครับเออเห็นไหมเนี่ยนี่ครับอันนี้ก็มาเป็นอันนี้ปุ๊บอันนี้ก็มาเป็นเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูเหมือนโคอาล่าเลยโอ้แต่มันเป็นช้างเหรอ elephant โอ้มันเป็นช้างแล้วกูมองไปโคอาล่า ตายแล้วผมมองเป็นโอโคอาล่านะครับนี่ทุกคนก็เปิดไข่ไปเรื่อยๆนะครับตามด่านไปเรื่อยๆนะให้ทุกคนเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เก็บเพชรเนี่ยนะครับให้ได้สักหมื่นสองหมื่นนะครับทุกคนอ่าพอทุกคนได้หมื่นสองหมื่นแล้วใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาโซนนี้เนาะเออแต่ผมเนี่ยจำไม่ได้อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับใครที่รู้ลองคอมเมนต์บอกให้ผู้เล่นใหม่หน่อยเนาะว่าไอ้เจ้าโซนนี้เนี่ยจะเปิดให้เข้าตอนไหนนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าพอเรามาถึงด่านสามเนี่ยไอ้เจ้าประตูนี้จะเปิดเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องถึงด่านไหนนี่แหละนะไอ้ตรงนี้จะเปิดเนาะทุกคนเราก็แบบมาเปิดตรงนี้นะครับพอเราเปิดมาได้นะครับใครที่มีของที่จะสุ่มอะไรที่สุ่มได้ก็สุ่มไปเลยสมมติเรามี ticket นี่เราก็สุ่มเอาของไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ครับมีกุญแจก็สุ่มไปเลยนะครับอ่ะห้ามลืมเลยนะพวกนี้ห้ามลืมนะครับแล้วที่สำคัญสิ่งต่อไปนะพวกทุกคนก็คือสมุด Enchant นะครับทุกคนนี่ Enchant ก็จำเป็นเนาะในการที่ให้เราเล่นเร็วนะครับคือบางอย่างเนี่ยทุกคนอย่างอันนี้นะครับช่วยนะครับผมให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยนะครับ strength บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอออันนี้ก็ดีนะครับแล้วผมเนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยผมจะใส่เพิ่มเงินเนาะเพราะว่าที่จริงอะผมอยากได้เพิ่มเพชรนะครับแต่คือสมุดผมเนี่ยมันพวกเพิ่มเพชรอะมันค่อนข้างที่จะเป็นระดับแบบไม่สูงเนาะผมเลยใส่เป็นเพิ่มเงินแทนนะครับอ่าพอทุกคนเนี่ยเข้าโซนนี้ได้ใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนเนี่ยครับไปโซน trade นะครับอ่าโซนนี้เลยจำเป็นเลยนะครับเข้าไปโซน trade นะอย่าลืมนะครับมีเพชรสัก หมื่น ถึง สองหมื่น เพชรนะครับเก็บมานะครับเออปั้นมาฟรึบนะครับมันจะทำให้ชีวิตทุกคนเนี่ยดีขึ้นแบบว่าก้าวกระโดด <laughs> เผื่ออันนี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วแต่ทุกคนเข้าใจไหมครับว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาแบบอาจอาจจะลืมเล่นแล้วลืมเลยนะครับลืมว่าเออมันสามารถทำวิธีนี้ได้ผมก็เป็นนะครับผมก็เป็นนะบางทีผมลืมนะครับเหมือนเมื่อคืนนะผมเล่นโอ้โหมีตัวอ่า ไอ้เจ้าตัวที่มัน damage เนี่ยแบบเนี้ยสี่หมื่นสามห้าหมื่นหนึ่งผมก็ใช้อยู่นั่นนะผมก็ว่าเอ๊ะมันตีกล่องไม่ตายตีกล่องไม่แตกตีกล่องช้าจังนะผมก็เออมันมี trade อยู่นี่นะเพชรเราก็มีเป็นแสนนะเออเราก็แบบมาเอาจากตรงนี้สิอ่าประมาณนี้นะครับอืมตรงนี้ก็ต้องเคลมนะครับแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปติดตามทวงทวิตหรืออะไรของพวกเขาเลยนะครับอืมก็เลยยังเคลมไม่ได้เนาะโอเคแล้วก็เวลาทุกคนเนี่ยเก็บเพชรเสร็จนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาดูตัวตรงนี้นะเห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับเนี่ยเวลาเขาขายกันเนี่ยตัวแค่ สองพัน เพชรเองถ้าทุกคนซื้อใช่ไหมครับถ้าเรามีเพชร สองหมื่น เนี่ยตัวนี้เนี่ยเรานะครับผมก็จะได้นะครับตัวนี้สิบตัวเลยนะครับทุกคนแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับก้าวกระโดดไปอย่างไวมากๆนะครับทุกคนอันนี้ผมบอกเลยไวมากนะฮะอย่างอันนี้ซื้อมานะครับเราก็ดูอันอื่นนี่อันนี้เขาขายโอ้นี่เป็นสมุดนะครับเออผมก็อยากได้นะแต่เพชรผมไม่พอนะเมื่อเช้าผมเอาไปถลุงหมดแล้ว <laughs> เอาไปถลุงหมดแล้วนะนะผมเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับอันนี้อ๋อเป็นสมุด strength นะครับอยากได้อะผมอยากซื้อนะครับแต่ไม่มีเพชรเลยอู้อันนี้กุญแจดอกหนึ่งแพงมากเนี่ยครับอย่างอันนี้ damage เก้าหมื่นแปดพัน นะครับซื้อ สองหมื่น เพชรเนี่ยเราได้ถึงหนึ่งร้อยเอ็ดตัวเลยนะครับทุกคนอุ้ยคุ้มนะครับอันนี้นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบหกตัว damage อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ก็ได้นะเออสำหรับมือใหม่นะครับแค่แค่อันนี้ก็คือผมบอกเลยว่าผ่านสบายมากๆนะได้สบายมากๆแต่เจ้าตัวพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งไปเอื้อมเลยทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอื้อมเลยนะตัวพวกนี้ปล่อยไปก่อนนะผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับแรกๆเนี่ยยังไม่จำเป็นเนาะเออยังไม่จำเป็นเลยนะครับเนี่ยตัวพวกเนี้ยนะครับที่เป็นพวก question mark นะครับอย่าเพิ่งไปซื้อมัน เนี่ยครับเนี่ยมันแพงนะมันแพงราคามันแรงมากนี่พวกนี้ก็ถ้าใครแบบเพชรน้อยๆก็สามารถมาซื้อตัวพวกนี้แบบใช้ใช้ใช้ไปก่อนได้นะครับก็ลองมาดูกันว่าทุกคนเนี่ยจะเจอร้านค้าแบบไหนเนาะเนี่ยดูสิทุกคนเห็นไหมมันมันมีของเพียบเลยนะครับดูดิมีเพียบเลยนะครับอันนี้ร้อยตัวแค่ หกพัน เพชรเองนะครับ damage damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะเออดีมากเลยดีมากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเนี่ยเราก็มาดูนะครับแล้วก็ซื้อเนี่ยอุ้ย ห้าพัน นะครับได้หนึ่งร้อยตัว damage เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่สบายเลยนะครับแล้วทุกคนก็ซื้อมานะครับแล้วก็กลับมาที่ด่านเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้า damage พวกนี้เนี่ยนะครับมันจะพอหรือเปล่าสำหรับคนที่เล่นต้นเกมนะอ่าเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้อันนี้มันทำให้เราเนี่ยนะครับไปไวมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับทุกคนอ่านี่ผมมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวก็โอเคผมขออนุญาตนะครับเอาตัวละครเนี่ยออกไปให้หมดก่อนผมจำไม่ได้นะว่าอ่ามาถึงแรกๆเนี่ยตัวละครได้เท่าไหร่เนาะน่าจะประมาณสิบหรือเปล่านะใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอ่าถ้าสมมุติว่าสิบตัวถ้าผมซื้อตัว สักอ่า damage อ่าถ้าสมมติเมื่อกี้ผมซื้อตัวนี้มานี่ครับลองดูนะครับอ่าสักใส่ไปสักอ่าสักห้าตัวก็ได้นะครับลองห้าตัวก่อนนี่ห้าตัวครับปึ๊บอ่ะทุกคนรอดูนะเวลาเขาตีนะครับดูก็ไวนะนี่นะครับทุกคนไวนะครับเนี่ยเราก็อาจจะต้องช่วยคลิกนิดนึงเพราะสัตว์เลี้ยงเรายังไม่ได้เยอะเนาะนี่เราก็คลิกเห็นไหมทุกคนอุ้ยมันตีแรงเห็นไหมนี่ครับแล้วเราก็เก็บเงินได้แป๊บเดียวเนี่ยปึ๊บเราก็ปลดล็อกด่านต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วทีนี้พอมานะครับแล้วทุกคนเนี่ยอยากจะให้มันไวขึ้นมาอีกให้ทุกคนเนี่ยมาด่านที่สี่ก็คือตรงนี้เพชร equip นะครับก็คือทุกคนเนี่ยนะครับใช้เพชรที่เรามีนะครับในการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงอ่าในการปลดล็อกสัตว์สัตว์เลี้ยงนะครับลิ้นพันไปแล้วแต่ทุกคนนะครับก็ต้องทำ rank นะครับอ่ะ rank นี่นะครับก็จะมี quest บอกด้านขวานะว่าเราเนี่ยนะครับต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอ่ะอย่างนี้นะครับทุกคนก็ดูเลยถ้าอ่านไม่ออกก็ลองแปลดูได้นะครับแปลใน Google นะอ่าทุกคนเห็นไหม quest นะครับก็ทำตาม quest ที่เขาบอกไปเลยพอทำ rank ขึ้นนะครับเก็บเพชรมาเราก็มาปลดล็อกสัตว์เลี้ยงนะแล้วเมื่อกี้สมมติถ้าเราซื้อมาร้อยตัวนะครับเราปลดล็อกไปถึงสักประมาณอันนี้สักประมาณยี่สิบตัวนะครับทุกคนแล้วก็เออปุ๊บเอ้ยเรามีตัวนี้ว่ะใส่ไปให้ครบยี่สิบตัวนะครับเออเนี่ยเราก็ใส่ไปนะครับอันนี้เกินหรือยังนะเกินหรือยังเนาะอ่าอ่าสิบเก้า ยี่สิบอ่านี่สมมุตินะครับทุกคนปลดล็อกมาถึงยี่สิบตัวแล้วเรามาฟาร์มดูนะครับดูดิเห็นไหมครับทุกคนมันจะไวขึ้นแบบนี้เลยนะครับโอ้โห speed เพิ่มแบบเยอะมากนะครับเห็นไหมทุกคนสังเกตนะฮะอ่าแล้วทุกคนก็ใช้พวกอันนี้ช่วยด้วยก็ได้ครับสมุด enchant แล้วก็พวกผลไม้นะครับน้ำยานะครับแบบเพิ่ม damage เห็นไหมทุกคนเนี่ยเราก็กดใช้ไปเลยนะฮะหรืออยากให้ damage คูณเยอะขึ้นนะครับทุกคนก็ไปทำนะครับอัพอัปเกรดนะครับเอออัปเกรดพวก poison นะพวกน้ำยาเนาะนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยเงินห้าแสนแล้วนะครับทุกคนนี่ปุ๊บเราก็ปลดล็อกไปแล้วเล่นไปเรื่อยๆนะครับเออเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีด่านออฟบง obby อะไรก็อย่าลืมเล่นนะครับเพราะว่าได้ของนะทุกคนเห็นไหมสังเกตนะได้เยอะนะเออนี่ได้เยอะเลยแล้วเราก็เล่นอย่างนี้นะไปเรื่อยๆเนาะถ้าอัปเดตมาใหม่ปุ๊บเนี่ยแนะนำให้เก็บเพชรไว้เยอะๆเลยนะเพราะว่ามีอยู่แล้วครับคนที่เล่นไวกว่าเรานะฮะเขาจะเอาตัวนะครับในแบบว่า meta ใหม่นั้นๆเนี่ยมาวางขายแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเราก็ซื้อมานะเพื่อเอามาปลดล็อกอ่าเห็นไหมทุกคนนี่ครับแต่ค่อนข้างจะเปลืองเพชรหน่อยเนาะแต่ว่านี่แหละครับทุกคนวิถีสายฟรี <laughs> อย่างผมนะครับเนี่ยผมเล่นมาถึงตอนนี้ทุกคนผมยังไม่ได้เติมนะของผมก็เลยดูค่อนข้างที่จะน้อยเนาะใช่ผมไม่ได้เติมเลยนะครับตอนนี้เอาง่ายๆเกมนี้ผมยังไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวเลยทุกคนอันนี้พูดจริงนะครับเออผมยังไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวเลยเกมนี้แต่ถามว่าอนาคตเติมไหมก็ต้องเติมนะครับถ้าไม่เติมผมก็คงสู้ใครเขาไม่ไหวนะครับเออนี่ผมก็ใส่สัตว์เลี้ยงผมไปนะครับเห็นไหมอ่ามันก็จะตีไปแบบนี้นะครับอืมแล้วก็ปล่อยฟาร์มเพชรไปนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆเลยแต่ต้อง เอ เอฟ เค นะอาศัย เอ เอฟ เค แบบว่าเหนื่อยหน่อยนะครับผมอ่ะเราก็เล่นไปเล่นไปนะครับทำ quest ไปหาน้ำยานะครับเก็บเพชรไปซื้อตัวละครหรือว่าเอาไปอัปเกรดนะครับผมตัวเราเนาะหลังจากนี้นะผมแนะนำนะไม่ต้องสุ่มไข่แล้วนะครับอืมไม่ต้องสุ่มแต่ถ้าใครแบบอยากมีตัวละครแบบว่าดูแบบเนี่ยเลื่อนมาดูมีเยอะๆก็สุ่มได้นะครับอันนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะเอออยากจะสุ่มก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเอาตัวเนี่ยมาทำเองมันก็ทำได้เนาะแต่ถ้าบางคนอุ้ยขี้เกียจทำนับซื้อเลยจบนะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะทุกคนเนี่ยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยคราวนี้นะพอเราเริ่มมีตัวละครแล้วเราเริ่มปลดล็อกนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะชิลแล้วเห็นไหมทุกคนดูดิเนี่ยแป๊บเดียวดูเงินครับอ่ะล้านหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะได้มาหนึ่งหนึ่งก้อนทองเนาะนี่แล้วก็ปลดล็อกปุ๊บไปต่อนี่ครับแป๊บเดียวครับเรื่อยๆนะอย่างนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าสบายๆนะครับอย่างผมนี่ก็มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือผมเนี่ยดูดิตัวแสนผมมีแค่ห้าตัวนะครับที่เหลือก็เป็นตัว เก้าหมื่นแปดพัน นะครับอันนี้ก็ก็ยังพอไหวแล้วนะดูดิยังพอไหวแล้วนะครับคือสบายเลยนี่ครับดูดิปลดล็อกไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับเล่นเนี่ยอาจจะช่วยคลิกนะเพื่อให้เร็วขึ้นก็ได้เนาะอย่างเงี้ยสบายอย่างนี้สบายมากเลยนี่ครับเราก็กดไปดูสิทุกคนสังเกตนะครับเงินเราเนี่ยเด้งรัวๆเลยนะดูดิครับโอ้โหเด้งรัวๆเลยนะปลดล็อกไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงด่านสุดท้ายครับทุกคนแค่นี้เองนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าเทคนิคนี้นี่ก็มันก็เป็นเทคนิคที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยทำเพราะว่าลืมนะครับส่วนมากเนี่ยปัญหาเลยคือลืมนะว่าเออมันมีที่ trade นี่หว่ามีร้านค้าให้เราใช้เพชรซื้อได้นี่หว่านะเหมือนผมเมื่อคืนนะ <laughs> เอออันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนอย่าลืมนะมันซื้อได้นะเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับเออนะครับประมาณนี้เนาะเราก็เล่นฟาร์มกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็เจอแบบว่าเนี่ยมีเหมืองให้เล่นมินิเกมให้เล่นทุกคนก็เล่นไปเลยนะครับเพื่อเอาของมาเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้นะฮะโอเคทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ผู้เล่นใหม่นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่ะผมว่าน่าจะพอพอเป็นประโยชน์แหละนะฮะเพราะว่าเพชรเริ่มเกมได้มามันก็แบบพอพอมีเนาะอาจจะ ห้าพัน หมื่นนึงนะครับก็อาจจะไปซื้อตัวที่แบบว่า damage สี่ห้าหมื่นก่อนนะครับเราก็แบบไปด่านสูงๆแล้วค่อยเก็บเพชรมาเยอะๆเนาะแล้วก็ค่อยไปซื้อตัวละครใหม่เนาะหรืออะไรพวกนี้นะครับเออประมาณนี้นะครับแล้วอาจจะได้ไปถึงด่านใหม่ปุ๊บเรายังไม่มีตัวละครเลยเพชรเราไม่พอที่จะไปซื้อพอเราถึงด่านแบบว่าสูงๆแล้วทุกคนแบบเออมีเงินเราก็อาจจะไปสุ่มได้นะครับแล้วเราก็มาทำตัว rainbow เองทำตัวแบบโกเองนะครับอะไรได้สบายเลยนะครับทุกคนอ่าโอเคครับทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆนะครับผมก็จะมาสอนให้ท่านผู้ชมรู้นั่นเองนะครับอย่าลืมกดไว้ด้วยนะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม